ไอ้ที่มี1ก้านมี3งวงหักอันบนทิ้งไป1เอา2งวงนี้ ดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับก็หักอันบนทิ้งอีกเหมือนกันเอาอีก2งวง นะครับ ไอ้4งวงที่เหลือนี้ ก่อนที่มันจะหยด ต้องบีบนวดให้ช้ำ6วัน
อืม
ด้วยไม้อันนี้ นะครับ
อืม
เขาเรียกไม้อะไรคะ
อันนี้เรียกว่า
อันนี้เขาเรียกไม้คาบ นะครับเป็นอุปกรณ์ในการบีบนวดให้งวงมันช้ำ
ไม้ข้าว
อืม
ในสภาพจริงที่เวลาเราอยู่บนยอดนะครับ
ทำไมมันยาก
ใช่เราต้องอยู่บนยอด อันนี้มีสองข้างนะครับเราก็ต้องเสียบไว้แบบนี้หนึ่งข้างที่เอวของเรา
มันยาก
มันก็จะเป็นแบบนี้
เออ
แล้วก็นั่งอยู่บนทางตาลพวกนี้นะครับก็อย่าให้ล่วงลงมาอย่างเดียวใช้ได้
ไม่แพ้อะไรนะ
นะครับ หมายถึงคนนะครับ แล้วก็จับใส่ทีละหนึ่งงวง
โอ้โห
วันแรกเป็นการเตือนเขา ว่า
อ๋อ
จะเอาแล้วนะ
ต้องโดนบีบ6วันนะครับก็จัดไปงวงละ1เที่ยวเบาๆก็พอนะครับ บีบ เนี่ยวันแรกทั้ง4งวงนวดงวงละแค่นี้
อ๋อต้องไปนวดบนนู้น
จ้ะ แล้วก็ลงนะครับไม่ต้องค้าง
นวดข้างล่างขนาดนี้นวดข้างบนจะสนุกแค่ไหน
พรุ่งนี้ขึ้นไปใหม่ ก็นวดไปอีกงวงละ1เที่ยว
อ๋อ
แต่พรุ่งนี้ ให้หนักขึ้นอีกนิดนึง
อ่าฮะ
หนักมือเหรอ
ครับหนักไม้หนักมือนี่แหละครับ พอจะให้หนักขึ้นก็ดึงไม้มานิดนึง มันจะเริ่มแคบขึ้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แรงงกด
มันก็จะ
โอ้น่าจะนวดแขน
โอ้โหแตก
วันที่2นะครับทั้ง4งวงนวดงวงละแค่นี้
อือฮะ
ธรรมชาติของงวงพวกนี้เวลามันเริ่มโดนบีบ
อืม
มันก็จะค่อยๆสร้างผิวตัวเองให้หนาขึ้น แล้วก็แข็งขึ้น
อืม อืม
ให้ความที่มันสร้างมาแข็งและหนาบริเวณด้านนอก มันก็จะไปกดแกนกลางให้เริ่มฉ่ำน้ำไปทุกวัน นะครับ ทีนี้พอมันเริ่มปรับตัวได้แล้ว ตั้งแต่วันที่3ไปจนถึงวันที่5นวดไปงวงละ3เที่ยวให้หนักขึ้นไปทุกวันนะครับ
อืม
ก็ดึงมาอีกนิดนึง
อืม
นะครับ อันนี้คือ1เที่ยวกลับมาเริ่มใหม่จนครบงวงละ3เที่ยวนะครับ วันที่4เราก็ดึง วันที่5ดึงเข้ามาอีกนะครับ
อ๋อ
วันที่6วันสุดท้ายให้ตายกันไปข้างนึง แล้วก็นวดไปสักงวงละ5เที่ยวนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ พอนวดเสร็จครบ6วัน <coughs> ไอ้4งวงที่บีบนวดทุกวันเหล่านี้ เราก็จะต้องมัดให้มันเป็นช่อเพื่อให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับ
อ๋อ
เราก็โน้มเข้ามาหากันแบบนี้
ต้องมาอยู่ด้วยกันอีก
คุณเอ๋ยไอ้ตอนหักใหม่ๆผมเคยทำหักวันสุดท้ายหักตรงนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
จบกันเลย
จบเลยทำมาตั้ง6 วัน
ใช่มันเดือดมากนะครับ
หัวร้อน
เดือดตัวเอง
หัวร้อนกันเลยทีเดียว หัวร้อนอยู่บนต้น ไม่เป็นไรแต่ต้อง
เออจบแล้ว
ฟิตเนสอะไรไม่ต้องเข้าแล้วเนาะตามแขน
อืมนั่นไงของเขาก็
ของผมเนี่ยเด็ดสุด
อ๋อ
3 วันนี่น้ำหนักลดเลย
พี่แจ๊คสนใจไหม
เดินเดินหลงสวนแถวนี้สัก3 วันดีไหม
โหพี่
เป็นคุณ
ไม่ไหว
พอมัดเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
บ้า
แต่เนื่องจากว่า งวงพวกนี้มันก็คือที่อยู่ของดอกและเกสร
ไม่แต่ไม่ต้องไปยืนบีบไอ้นี่
เย็นวันพรุ่งนี้ เราจะต้องทำลายดอกที่มันผุดมาใหม่ลักษณะนี้นะครับ มันจะเริ่มผุดมาอีก
อ๋อ
เราจะต้องทำลายมันทิ้งให้หมดอย่าให้มันบานได้อีก ถ้าเราไม่ทำลายทิ้งเวลาปาดน้ำตาลมันก็จะไม่หยด มันก็จะไปเลี้ยงดอกทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
เท่ากับว่าลงทุนมา 7-8 วันเนี่ยศูนย์เปล่า
โหยากอ่ะ
เราก็ใช้น้ำใส่กระบอกให้เต็มน้ำธรรมดานะครับ
ผลก็แพง
เอาขึ้นไปสวมไว้
ใช้น้ำธรรมดา
ก็คือไปแช่น้ำไว้อีก2
สวมไว้
วัน 2 คืน
อ๋อ
น้ำมันก็จะเริ่มซึมเข้าไปในตาดอกที่ซุกซ่อนพวกนี้
ค่ะ
มันก็จะเริ่มฝ่อเริ่มด้านหรือไม่ก็เน่าไปเลยนะครับ
อืม
ในกระบอกนี่ใส่อะไรไหมคะ
ใส่น้ำ
น้ำ
ต้องใส่อะไรนะพยอมเหมือน
พยายามนะขั้นตอนการรอน้ำตาลนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างอันนี้ให้ดูว่าทำไมต้องทำลายดอกที่4งวงนี้ทิ้งนะครับ
อืม
อ๋อหมายถึงหลังจากที่ ได้น้ำตาลแล้วเหรอ
เอาให้ลึกๆเลย
หมายถึงว่าต้องปอกอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ปอกให้ดู
เปล่านี่ทำให้ดู
แต่ถ้าเอาดอกออกก็คือรูดรูดออก
รูดก็ไม่หมด
แต่ก็ต้องหาย
อ๋ออย่างนี้อยู่ดี
อืม
ก็เลยต้องแช่
เพราะไอ้1จุดที่เปิดให้ดูตรงนี้1จุด มันมีอัดแน่นตั้งแต่6ถึง12ดอกใน1จุด
โอ
นะครับ
้
เอาแบ่งกันไปนับ
แน่นมากเลยอ่ะเหมือนรังผึ้ง
โอ้ย
เอาแบ่งกันไปนับ
เยอะมากเลย
พอดอกแรกเขาบานประมาณ 2-3 ชั่วโมง เขาก็ร่วงหล่น ไอ้ดอกใหม่ที่ในจุดเดียวกันมันจะขุดขึ้นมาอีก
อืม
นะครับ
ตอนแรกของโคน
แล้วงวงยาวแค่นี้ มีวันหนึ่งก็ด้วยความอยากรู้อีกเหมือนกัน ผมตัดไปนั่งนับที่บ้านโดยปอกเปลือกบางๆพวกนี้ออกแล้วก็แต้มไปเรื่อยๆผมนับได้650จุด
อืม อื
ถ้าเราลองถัวเฉลี่ยเอา8 คูณเข้าไป
ยิ่งกว่ารับโคโลนีอีกนะเนี่ย
มันก็ประมาณ 5,200 ดอก
เขา
ไอ้4งวงนี้ ถ้าไม่ทำลายดอกมาทิ้งอีกชั้นหนึ่ง ประมาณ 20,000 เกือบ 1,000 ดอกนะครับ ยังไงมันก็ไม่หยด ดอกเหล่านี้จะดูดกินทั้งหมด ทีนี้พอแช่น้ำจนดอกมันฝ่อนะครับ
โคโลนี
ไอ้กระบอกนี้หมดประโยชน์
วันนี้เรามีเรื่องนี้
ยิ่งกว่าคนนี้เออ
ถอดแล้วก็เททิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็หาน้ำสะอาดไปล้างให้สะอาด พรุ่งนี้วันที่ 10 ก็เริ่มเอามีดไปเชือดที่ปลายงวงเขา
วันที่10 ละ
นะครับ แต่ถ้ามันหยดเป็นสีแดงแล้วไม่ใช่
เลือด
เลือด
โดนมือตัวเอง
จะเล่าความเสลยให้ฟังนะ ไอ้ตอนหัดใหม่ๆกลัวมันจะหัก ลวกขึ้นมาเท่านี้
มีมุกด้วย
อันนี้ไม่ใช่มุก อันนี้เรื่องจริง
เอาเลย
ครับ
แล่เลย
2 นิ้วพาด
อ๋อ
มีดก็
ทีนี้ถามว่าทำไมมันหยด
ขม
ก็เพราะงวงที่เราบีบเรานวดทุกวันมันช้ำทุกวันนะครับ ช้ำไปจนถึงแกนกลางที่มันฉ่ำน้ำทุกวันตรงนี้ ดอกมันฝ่อจากการโดนน้ำแช่มันก็ไม่ดูดน้ำเลี้ยงดูดสารอาหาร มันมีแผลจากการปาดตัดท่อเหล่านี้มันก็หยด ทีนี้ไอ้ตัวความหวานที่มันผลิตขึ้น ก็คือส่วนที่ใบเขากระตุ้น ให้งวงเหล่านี้สร้างขึ้นมาแล้วก็หลั่งออกมาเพื่อล่อแมลงมาตอมดอก ทีนี้หลั่งแล้วมีแผลจากการปาดก็หยดรวมกับน้ำ เวลาเคี่ยวน้ำตาลถึงต้องใช้ความร้อนต้มสกัดเอาน้ำออก ให้อยู่แค่ตัวความหวานนะครับ ทีนี้พอเขาเริ่มหยดเย็นขึ้นไปเราก็เปิดแผลใหม่บางๆนิดนึง เอากระบอกที่ลมควันแล้วใส่ไม้พยอมไปสัก 2-3 เก็บ ไปสวมไว้ พรุ่งนี้เช้าไปเก็บเสร็จก็ต้องเปิดอีก เปิดไปเรื่อยๆทุกวันเช้าเย็นจนกว่าจะหมดน้ำตาลนะครับ งวงยาวขนาดนี้ใช้งานได้ถึง2 เดือน
อืม
แต่ต้องขึ้นทุกวันเช้าเย็น
แต่ก็ต้องตัดทุกวัน
เช้าเย็น
เมื่อสักครู่ที่อาจารย์ถามว่า
ไม่ต้องได้เลย
ถึงว่าเขาถึงบอกว่าผอม
พยอมใส่ทำไม พยอมมันมีรสขมและฝาด <coughs> ให้ตัวความขมที่มันละลายออกมากับน้ำตาลนะครับ มันก็คือตัวที่ไปชะลอการเติบโตของพวกจุลินทรีย์แบคทีเรียตามธรรมชาติ
อืม
ให้ตัวความฝาดที่มันละลายออกมาก็คือตัวประสานเนื้อน้ำตาล ถ้าไม่ใส่พยอม 1 น้ำตาลบูดไว 2 เคี่ยวเสร็จแล้วไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ
อืม
คนขึ้นจะต้องเป็นคนใส่เอง สมมติต้นนี้มี5ช่อ 5 กระบอก ไอ้กระบอกที่1มันให้น้ำเต็มกระบอก สมมุติต้องใส่ไป20 ชิ้น ไอ้ช่อที่2มันให้ครึ่งกระบอกทุกวันต้องใส่10 ชิ้น แต่ถ้าคนขึ้นกับคนใส่เป็นคนละคนมันกะไม่ถูก
อืม
ไอ้กระบอกนี้ควรใส่มากใส่น้อยเอาบูด
อ๋อ
ไอ้กระบอกนี้ใส่มากเอาขมนะครับ
อืม
ต้องมี
อันนี้คือสิ่งที่บรรพบุรุษเราส่งต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ อย่าตกลงมาอย่างเดียวใช้ได้ เพชรบุรีเมื่อ2 ปีที่แล้วก็หมดไป8 ศพ
ตกตกเยอะ